เครื่องปรุงขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ ดอกงิ้วนะคะเดี๋ยวแช่น้ำนะคะ เลือดหมูหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ผักกาดดองค่ะแช่น้ำเดี๋ยวยัยอุ๊ก็จะหั่นนะคะ แล้วก็ขาไก่ค่ะเดี๋ยวจะได้ต้มค่ะ แล้วก็มะเขือเทศผักชีต้นหอมหัวหอม นี่ค่ะขนมจีนยัยอุ๊ซื้อสำเร็จรูปนะคะแล้วก็ น้ำพริกแกงน้ำเงี้ยวค่ะ เดี๋ยวซื้อสำเร็จรูปนะคะ ผัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็น้ำต้มกระดูกยัยอุ๊กำลังต้มอยู่นะคะ เคี่ยวเอาน้ำซุปค่ะ เครื่องปรุงของยัยอุ๊ค่ะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ ดอกงิ้วยายอุ๊ก็แช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะเอาน้ำออกแล้วก็จะใส่ไปค่ะ ใส่ ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ เดี๋ยวเอา ตีนไก่ต้มรวมกับซี่โครงหมูด้วยนะคะ จะได้ ยุ่ยๆนะคะ น้ำซุป ช้อนฟองออกก่อนนะคะ ฟองจากเลือดไก่เลือดหมูซี่โครงหมูนะคะ เดี๋ยวซื้อหมูสับเดี๋ยวใส่หมูสับด้วยค่ะ ต้มเคี่ยวทำเป็นน้ำซุปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเอาน้ำแกงลงทีหลังนะคะ เอาน้ำพริกแกงผัดกับ หมูสับนะคะ หมูผัดน้ำพริกแกงน้ำเงี้ยวนะคะสำเร็จรูปค่ะ หมูสับค่ะ เดี๋ยวตาทำตามยัยอุ๊สไตล์นะคะ ผัดให้สุกก่อนจะไปลงในน้ำซุปค่ะ ซี่โครงหมูกับ ตีนไก่ ต้มนะคะน้ำซุป ผัดจนหอมแล้วก็เอาไปใส่ในหม้อซุปเลยนะคะ น้ำพริกแกงกับ น้ำเงี้ยวน้ำพริกแกงน้ำเงี้ยวกับหมูสับค่ะใส่ไปรวมกับซี่โครง หมูต้มกับตีนไก่เลยจ้ะ จะเคี่ยวค่ะ สีสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่มะเขือเทศจ้ะ แล้วก็อย่างอื่นด้วยจะเคี่ยวสักพักหนึ่งนะคะ ตีนไก่เราจะได้ยุ่ยค่ะ ละลายในปาก ยัยอุ๊สไตล์นะคะ น้ำเงี้ยวยัยอุ๊สไตล์ค่ะ พอดียัยอุ๊ได้ดอกงิ้วมาเยอะค่ะ ก็เลยมาทำนะคะ ใส่มะเขือเทศนะคะ น้ำมะเขือเทศจะหวานนะคะ พอเปรี้ยวๆหวานๆกลบความเลี่ยนได้จ้ะ เดี๋ยวเราจะใส่ดอกงิ้วกันนะคะ กับเลือดหมูทีหลังค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปแล้วนะคะ เคี่ยวค่ะ น้ำสีสวยเลยค่ะ ตีนไก่จะได้ ยุ่ยละลายในปากค่ะ ใส่เลือดหมูแล้วนะคะ เดือดเลยค่ะ ใส่ดอกงิ้วแล้วค่ะ เดี๋ยวอุไม่ได้กะนะคะ ตามสไตล์ยัยอุ๊ค่ะ แล้วแต่เราชอบอะไรก็ใส่เข้าไปนะคะ มีมากยัยอุ๊มีมากก็เลยใส่เยอะค่ะ ดอกงิ้ว ไม่ได้กะปริมาณนะคะ คุณแม่ยัยอุ๊เขาไปเที่ยวเหนือมาแล้วก็ซื้อมาค่ะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวยั่วๆจ้า หม้อใหญ่เลยค่ะ อร่อยเต็มคาราเบลเลยค่ะ ทานคู่กับขนมจีนจ้ะ ใส่ตีนไก่ยั่วๆค่ะ ละลายในปากค่ะ เคี่ยว น้ำเงี้ยว น้ำยาน้ำเงี้ยว เสร็จแล้วจ้า น้ำเงี้ยว <laughs> ยั่วๆจ้า ขาไก่ซี่โครงหมูนะคะ เลือดหมู ขนมจีนน้ำเงี้ยวจ้า ผักกาดดองนะคะผักชีต้นหอมหอมแดงค่ะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวยั่วๆจ้า เตรียมแล้วค่ะ ใส่ขนมจีนลงไปจ้า ใส่ผักกาดดองนะจ๊ะ รสชาติเปรี้ยวๆผักชีต้นหอมจ้ะ แล้วก็หอม เตาหอมแดง น่าทานแล้วจ้ะ